พิธีอัญเชิญพระธรรมกายทองคำประดิษฐานบนยอดโดมมหาธรรมกายเจดีย์วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2542 นับจากวันที่ภาพจำลองของมหาธรรมกายเจดีย์ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก เสียงย่ำธรรมเพรีภายในก็ดังกระหึ่มกึกก้อง เปลี่ยนลานดินผืนกว้างที่เคยโล่งว่าง ให้ปรากฏเจดีย์แห่งพระรัตนตรัยเด่นสง่าอยู่เบื้องหน้า ความก้าวหน้าของโครงสร้างภายนอกใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว นับจากวันตอกเสาเข็มต้นแรกมาจนถึงวันนี้ วันอัญเชิญพระธรรมกายทองคำ ประดิษฐานบนยอดโดมมหาธรรมกายเจดีย์ นับว่าเป็นวันสว่างของมวลมนุษยชาติที่สำคัญอีกวันหนึ่ง สาธุชนผู้มีบุญจำนวนหลายหมื่นคนต่างร่วมกันกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสตามเสียงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทุกดวงใจในวันนี้ล้วนน้อมนึกถึงพระธรรมกายประจำตัว พระปฏิมากรที่สง่างามไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อเชื่อมสายบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มีสายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดแน่นในศูนย์กลางกาย เพื่อเป้าหมายในการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ และเมื่อถึงเวลาสว่าง พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำพิธีอัญเชิญพระธรรมกายทองคำประดิษฐานบนยอดโดมมหาธรรมกายเจดีย์ คณะสงฆ์และเหล่าผู้มีบุญทุกท่านต่างร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย
ธรรมกายเจดีย์ เจดีย์ตระการสถิตชั่วกาลนานมหาชนนับล้าน อัญชลีบูชา อู่แห่งทะเลบุญ อันกว้างใหญ่ นับไม่ถ้วนอสงไขย แก่ ผู้ได้สถาปนา ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญ มาช่วย คำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์ ธรรมกายเจดีย์ เจดีย์ตระการสถิตชั่วกาลนาน มหาชนนับล้าน อัญชลีบูชา อู่แห่งทะเลบุญ อันกว้างใหญ่ นับไม่ถ้วนอสงไขย แก่ ผู้ได้สถาปนา
มหาธรรมกายเจดีย์เป็นศูนย์รวมแห่งพลังศรัทธามหาชน ณ ที่นี่ มีแต่ยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญ ผู้มุ่งมั่นในการสั่งสมบุญบารมี อุทิศกายใจอย่างเต็มที่ ไม่หวังผลประโยชน์ ต้องการแต่ผลบุญและผลงานแก่พระพุทธศาสนา แล้วถวายเป็นพุทธบูชา ควรคู่แผ่นดินนานนับพันปี
เร็วมา มาร่วมศรัทธา พระรัตนตรัย มา
ณ ที่นี่ ไม่มีคราบน้ำตาแห่งความเร่าร้อน มีแต่น้ำตาแห่งความปีติยินดี ณ ที่นี่ เป็นศูนย์รวมใจมหาชนทั่วสารทิศ กลั่นหยาดเหงื่อทุกหยาด กลั่นอนูแห่งแรงศรัทธาทุกอนู ให้เป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ แล้วกลั่นพลังบุญอันยิ่งใหญ่นี้ สวมร้อยเป็นหนึ่งเดียวกับมหาธรรมกายเจดีย์
รังสรรค์ร่วมกัน ร่วมขวัญร่วมใจ ธรรมกายเจดีย์ให้ประจักษ์ตา ศรัทธาแห่งธรรม รังสรรค์ร่วมกัน ร่วมขวัญร่วมใจ ธรรมกายเจดีย์ให้ประจักษ์ตา ศรัทธาแห่งธรรม